สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับผมคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับงวดประจำวันที่7นะครับกันยายน 2566 นะครับผมคลิปนี้มัดรวม4นอยนะครับก่อนเข้าไปรับชมแนวทางขอฝากคำเตือนทุกครั้งแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆของเรานะครับพี่ๆเหมือนเดิมอีกแล้ว <laughs> นะครับคำว่าเหมือนเดิมนะครับใครที่ติดตามผมนะครับน่าจะรับรู้นะครับก็คือ ผมให้วิ่งกับรูดนะครับก็คือให้เด่น2ตัวนะครับก็คือเลขวิ่งจะมาดีกว่าเลขรูดตลอดนะครับพี่ๆเมื่อวานนี้ศูนย์ไม่มาเลยนะครับศูนย์ไม่มีสักตัวเลยเมื่อวานนี้แต่9มาแบบเด้งๆนะครับเมื่อวานนี้นะครับ นะครับผม ศูนย์ไม่มานะครับพี่ๆก็ผมขอสรุปแบบคร่าวๆนะครับพี่ๆเนาะ9ของเราถ้าเกิดใครเอาไปวิ่งไปรูดนะครับ เข้าไปในรอบปกตินะครับเข้าไปในรอบปกติหรือว่าใครเอา9เนี่ยมาประกบคู่ในตัวที่ผมเน้นเจาะให้ที่ผมบอกไว้ในคลิปนะครับเนาะว่าถ้าเกิดไม่ชอบศูนย์เนาะเอา9มาประกบคู่ก็คือ93นะครับ95 96 97หรือว่า90 99นะครับประมาณนี้นะครับเนาะ ก็ใครเอา9ไปวิ่งไปรูดนะครับพี่ๆเข้าไปที่6969นะครับพี่ๆในรอบปกติถือว่ามาเนาะส่วนรอบอื่นนั้นหลุดไปก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ ผมก็แปลกใจตลอดนะครับว่าได้ตัวเด่นมาแบบนี้แต่ว่าผมเลือกในตัวที่ไม่โดนนะครับเนาะตัวที่ไม่โดนก็คือถ้าเกิดเรารูด9เนี่ยพี่ๆสมาชิกก็น่าจะมาในตัวเจาะแล้วก็อาจจะเด้งๆในสายรูดนะครับผมเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆด้วยนะครับ ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับผมก่อนไปรับชมก็ขอฝากบ้าน เสี่ยงโชคไว้เช่นเคยนะครับสำหรับบ้านน้ำเต้าทองเนาะพี่ๆท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม วันนี้นะครับผมให้วิ่งไปที่ เลข1นะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลข7นะครับผม เน้นให้ในรอบปกติ ลองนะครับ VIP นะครับเช่นเคยเนาะ70 71 72 73 74นะครับ75 76 77 78 79นะครับผม ตัวเน้นตัวเจาะ ตัวเน้นตัวเจาะมาดูกันนะครับ ตัวเน้น71 70 72 74 76 นะครับผม 70 71 72 74 76 นะครับ ตัวเน้นตัวเจาะเนาะ ใครไม่ชอบ 7 นะครับ อาจจะชอบเลขวิ่งเยอะกว่าเนาะ เอาเลขวิ่งมาประกบคู่ได้นะครับสำหรับสายเจาะเนาะนะครับ หรือว่าใครไม่ชอบวิ่งนะครับ อาจจะชอบสายเจาะก็ 10 นะครับ 17 12 14 16 นะครับ ประมาณนี้นะครับผม หลักร้อยมาดูนะครับ หลักร้อยมาดูในตัวเน้นหลักร้อยผมให้ไปที่ 170 176 นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับฮานอยสูตรเม็ดเดียวเนาะนะครับ มัดรวม4นอยตั้งแต่รอบเฉพาะกิจรอบพิเศษ รอบปกติแล้วก็ VIP แต่ว่าหลักๆ เน้นให้ในรอบปกติรอง VIP นะครับผมใครชื่นชอบก็ตามได้นะครับ วันนี้ขอให้มาเด้งๆ ปังๆ ในทั้งวิ่งทั้งรูดก็แล้วกันนะครับ วันนี้เนาะมาเลขวิ่งอย่างเดียวไม่เอานะครับ ขอรูดด้วยนะครับเนาะในตัวนี้ตัวเจาะนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับกับสวัสดีครับ